เสาร์วันหยุดกับอุณหภูมิสามสิบแปดองศา มื้อนี้เรามาดับกระหาย มาดับร้อนด้วยการกินโค้กฉ่ำฉ่ำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวป้าเปียงนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเปียง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานที่หมู่ข้อยกินมาตั้งแต่อายุหกขวบ เจ็ดขวบ กินซุมื้อ บ่ได้ว่าสิเว้นวันหยุดราชการ บ่ได้ว่าสิเว้นวันพระ บ่ได้ว่าสิอากาศร้อนอากาศหนาว กินได้ตลอดค่ะ ทีเด็ดของเลาก็คือบักพริกจี่ จี่จั่งใดจี่ให้แซ่บ จี่ให้หอม จี่ให้เผ็ด จี่ให้นัว กินแล้วกินอีก กินอีก กินแล้วจักเพิ่นคุ้มทุนบ่บุบักพริกกะเดย แต่ที่ขาดบ่ได้ อากาศร้อนร้อน ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเผ็ด กระดกโค้กลงไป เอือก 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 อ้า สดชื่นถึงใจถึงอารมณ์อีหลีค่ะ วันว่างว่างแบบนี้ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ ไปแต่ร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้ก็ได้แต่เงินข้อย เฮ็ดธุรกิจจั่งใดซะมาเฮ็ดธุรกิจเก่งแท้ เสาร์อาทิตย์มื้อใดวันหยุดมื้อใด ข้อยจะได้ไปเสียเงินได้ซื้อต้นไม้มาปลูก จักตายจักยังปลูกไว้ก่อน แต่ว่าต้นไม้ที่เราสิปลูกก็สิเป็นต้นไม้หอมเท่านั้นเนาะค่ะ เพราะว่าเอาไว้เวลายามกลางคืน เวลาลมพัดเข้าห้องมันสิได้หอมหวนรัญจวนจิตค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ต้นทางซ้ายมือคือต้นพุดพิชญา ส่วนต้นทางขวามือคือต้นบักม่วงเบาภาคใต้นะคะ เอาไว้ไปปลูกเป็นหมู่กันกับพุดน้ำบุตรค่ะ
ป้าต้น
สุยอดเจ้าเฮ็ดอิหยัง
อีควาย
อืม วันนี้นะคะเรามาดูคุณคำยอดนะคะ ปลูก ปลูกพุดนะคะ ปลูกพุด พุดน้ำบุตรนะคะ ซึ่งปลูกไปแล้วสามต้นนะคะ ตายไปสองนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เพราะไปเห็นบ้านดิฉันว่าเออ ดิฉันปลูกสวยก็อยากอิจฉานะคะ ซื้อมาพร้อมกันแต่ว่าดิฉันปลูกสวยกว่าก็เลย
ปลูกถิ่มปลูกทอดกับว่างามเนาะมันมันมากมันที่สุด
เออ อันนี้ปลูกแล้วก็ใส่ออสโมโคสแล้วก็ตายนะคะ กลัวไม่สวยทันฉันนะคะ ก็เลยต้องได้ซื้อมาปลูกใหม่เนี่ยค่ะ เป็นเวรเป็นกรรม ส่วนสวนหย่อมตรงนี้เป็นลานลำแพนหอมของดิฉัน ซึ่งสิมีต้นพุดน้ำบุตร ต้นหอมเดิก ต้นดอกราตรี ต้นดอกหอมซุสิ่งซุอย่าง รวมกันอยู่หม้องนี้ ลานลำแพนหอมเป็นจั่งใดคะ เป็นลานลำแพนหอมที่หอมเบิดมื้อเบิดเว็น หอมส่งกลิ่นเข้ามา แต่ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ หญ้าก็สิขึ้นสูงแหน่ โอ้ย ดิฉันก็เมื่อยเมื่อย สั่วสิ อั่น เสียหญ้าออกได้ และนี่ล่ะค่ะ มื้อวันหยุดหมดไปมื้อหนึ่งของดิฉันล้าล้านะคะ กับลานลำแพนหอมค่ะ